หลายคนชอบเห็นผมบ่นหนังตลกยุคนี้ว่าผมไม่ตลกแล้วใช่ไหมครับ แล้วหนังตลกที่ดูง่ายๆแบบไหนที่ผมตลกคำตอบก็คือแบบหนังแฟนตาซี Rom Com แบบเรื่อง Eternity ครับ ถ้าทำแบบนี้ได้ผมตลกครับ ซึ่งเป็นหนังจากค่ายโปรดของผมอย่างค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เห็นชื่อค่ายนี้แล้วคุณอาจจะเอ๊ะ หนังอาร์ตหรือเปล่า หนังดูยากหรือเปล่า แต่คำตอบคือไม่เลยครับ หนังดูง่ายมาก mass มากครับ ความง่ายของหนังเรื่องนี้คือง่ายในระดับที่หลายๆคนเรียกกันว่าหนังถอดสมองดูอะไรประมาณนั้นแหละนั่นแหละครับ มุกจะไม่ได้ลึกเล่นมุกง่ายๆ น่ารักคนทั่วๆไปดูแล้ว get ไม่ต้องตีความอะไร แต่เราคนที่ชอบเสพงานศิลปะในหนังเขาก็แอบใส่งานศิลปะเข้าไปในเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาวิเคราะห์เรื่องการใส่สีในหนัง Eternity และตีความหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ หาไม่ง่ายนะครับ หนังที่โคตรจะง่ายแต่มีสัญญามีศิลปะแบบนี้ครับ สำหรับ Eternity หนังว่าด้วยเรื่องหลังความตุยของโจน เธอจะต้องเลือกใช้ชีวิตกับหนุ่มสองคนอย่างลุค หนุ่มหล่อรักแรกที่ตุยในสงครามกับแลรี่ สามีที่ใช้ชีวิตกับเธอมานาน ฟังเรื่องย่อแล้วพล็อตมันโคตรจะ past life เลยใช่ไหมครับ นางเอกแต่งงานแล้วก็ไปเจอหนุ่มรักแรกสุดหล่อมาเยี่ยมอะไรประมาณนี้แหมมันก็มีความคล้ายๆกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าหนังรสชาติต่างกันมากนะครับ Eternity รสมันหวานแต่ Past Lives รสมันจะติดขมๆนิดๆครับ คือ Eternity มันหนังมันแม้สุดๆเลย ดำเนินเรื่องเรียบง่าย หนังเปิดมาให้เราดูความสัมพันธ์ของคนแก่สองคน แล้วหลังจากนั้นก็เข้าเรื่องหลักเรื่องโลกหลังความตุย แล้วเปิดมาด้วยคอนฟ lict ที่โอ้โหแม่งเข้มข้นชิบหายเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่โจนเจอกับแลรี่ และไปเจอกับลุค โอ้โหในหัวผมนี่คิดเลย เชี่ยผมต้องรู้สึกยังไงวะ หนังสามารถทำให้ผมเอาใจเข้าไปเล่นกับตัวละครได้เร็วมากๆ ในซีนซีนนั้นคือในหัวผมคิดคือถ้าเกิดผมเป็นแลรี่ ผมจะรู้สึกยังไงวะที่เมียตัวเองไปจู๋จีกับผู้ชายคนอื่น แต่ถ้าเกิดผมเป็นลุค ผมจะดีใจชิบหายขนาดไหนที่ได้เจอคนที่รอมากว่า หกสิบเจ็ด ปี แล้วถ้าเกิดผมเป็นโจร ผมจะคิดยังไงกับแฟนทั้งคู่ที่มาเจอหน้ากัน ผมจะต้องรู้สึกยังไงดี คือหนังแม่งเล่าซีนนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งมุมกล้องตอนที่โจรเห็นลุคครั้งแรกแล้วมีธงตัดหน้าลุค แล้วก็หลังจากนั้นหนังก็จะตัดรับเข้าหน้าโจรแล้วหนังจะทำการ slow slow นิดๆ นี่สิว่าคนเข้าใจการเล่าซีนของหนัง Rom Com รักสามเศร้า โอ้ผมแม่งอินจัดเลยครับซีนนี้ ซึ่งเวลาโจรอยู่กับใครอ่ะหนังจะเล่าไม่เหมือนกันนะครับ ตอนที่โจรอยู่กับแลรี่ โจรจะดูเฉยๆ ดูเป็นธรรมชาติ หนังก็มักจะเล่าเป็นแบบติดความเป็น Rom Com แต่พอโจรไปอยู่กับลุค โจรจะมีความตาลุกวาวทำตัวไม่ถูก แล้วก็หนังมักจะเล่าเป็นแบบโรแมนติกดราม่าตลอดเลย และผมบอกเลยครับว่าผมทีมแลรี่ครับสำหรับผมตัวละคร Underdog ผมจะเชียร์มันเป็นพิเศษครับ และตัวแลรี่มันก็จะมีความคล้ายๆผมอยู่บ้าง ผมเลยอินกับตัวละครนี้มากหน่อยครับ แต่ตัวละครอื่นก็อินเหมือนกันนะ เช่นทุกครั้งที่โจรน้ำตาซึมตัวผมก็จะน้ำตาซึมตามโจร และหนังเรื่องนี้ก็ทำผมร้องไห้ใหญ่ๆอยู่สองครั้งครับ มีร้องไห้กระปิดกระปอยเล็กๆ น้ำตาซึมเล็กๆ แต่ร้องไห้ใหญ่ๆอยู่สองครั้ง เพราะว่าหนังเล่าซีนดราม่าได้ดีมากๆ และมันเป็นหนังที่มีความเป็น coming of age ที่ติดความเป็นหนัง feel good อยู่ ดราม่ามันเลยเป็นดราม่าเชิงซึ้งที่เออ ผมเสียน้ำตากับสิ่งนี้ เพราะว่าผมแพ้ดราม่าเชิงซึ้งประมาณนี้อยู่แล้วครับ ประมาณว่า พระเอกทำอะไรให้นางเอกโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน โอ้โห มันแพ้มากๆ ซีรีส์เกาหลีก็หลายๆ ครั้งก็ทำแบบนี้ เช่นแบบซีรีส์เรื่องคู่รักพลิกล็อกที่คุณครูดองเบกมีพรทั้งสามประการ แต่ทุกครั้งมันขอเพื่อนางเอก โอ้โห อะไรแบบนี้ผมแม่งแพ้ชิบหายเลยครับ และเรื่องนี้ก็มี feel แบบนั้นด้วยครับ ผมนี่โอ้โหกลั้นน้ำตาไม่ไหวร้องไห้เป็นเด็กเลยครับ ดราม่าของหนังเรื่องนี้มันเลยทำงานกับผมมากๆครับ ส่วนมุกตลกก็จะเป็นมุกง่ายๆ แบบลารี่เห็นเด็กแล้วคิดว่าเขาคงตุยตอนแก่ แต่มาเป็นร่างเด็ก คือโลกหลังความตุยเนี่ยเวลาตัวละครไปถึงเขาจะย้อนไปในช่วงเวลาที่คนตุยมีความสุขที่สุด บางคนมีความสุขตอนเด็กที่สุด ตัวละครมันก็จะย้อนไปตอนเด็กครับ ส่วนสามคนนั้นก็คือช่วงวัยหนุ่มวัยสาว มีความสุขที่สุด มันก็เลยย้อนไปช่วงวัยหนุ่มวัยสาวครับ แต่เด็กคนนั้นน่ะเป็นอีกแบบเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากรู้มุกนี้คุณก็ต้องไปดูหนังเองครับ แล้วก็จะมีมุกแบบลารี่กับลุกทะเลาะกันเหมือนจะต่อยกันแต่โอ้โหทะเลาะกันไม่น่ารักชิบหายมีกันแบบ <laughs> ผมก็หลุดฮาแล้วก็มีมุกแบบ โจรบอก นี่ไม่ใช่การแข่งขันกันนะ แต่ผู้สองคนบอกใช่ <laughs> อันนี้ก็ฮาดี ซึ่งแต่ละมุกมันจะมีความเป็น Rom Com ซึ่งมันก็เลยน่ารักไปหมดเลยครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ผมยิ้มหลายครั้งมากๆ แล้วก็หัวเราะหลายครั้งจากความน่ารักนี้ครับ ความ Rom Com ของหนังเรื่องนี้มันเลยทำงานกับผมครับ แล้วงานภาพหนังเรื่องนี้ก็โอ้โห ถ่ายได้อย่างมีศิลปะครับ แต่ละเฟรมมันสามารถเล่าเรื่องได้ และการเล่าเรื่องที่เด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้คือการเล่าเรื่องด้วยสีครับ หนังเรื่องนี้ใช้สีในการบ่งบอกความรู้สึก บ่งบอกสัญญาอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมจะมาเฉลยเต็มๆในคลิปหน้านะครับ แต่ก็แอบแง้มให้นิดนึงว่า แต่ละตัวละครมันจะมีสีประจำตัวของมันอยู่ครับ ถ้ามากกว่านี้มันจะ spoil ครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเดาเนื้อเรื่องได้จากการเล่าเรื่องด้วยสีครับ และคุณจะเข้าใจว่าหนังทำไมมันจบแบบนั้น เพราะเรื่องสีนี่แหละครับ หนังมันซ่อนการเลือกของโจรไว้ในสีครับ ส่วนการจัดวางเฟรมก็ทำได้ดีมากๆ ถ่ายได้สวยมากๆ ผมชอบเฟรมตอนโจนไปดูแกลเลอรี่ความทรงจำอ่ะโอ้โห เป็นการวาง blocking ที่ยอดเยี่ยมให้หัวของโจรมันอยู่ตรงตรงกลาง มันเลยเหมือนเป็นการเล่าเรื่องจากในหัวนางเอก หนังมันเลยเล่าเรื่องด้วยภาพได้ดีครับ การจัดแสงเพื่อสื่อสัญญาบางอย่างก็ทำได้ดีครับ เช่น ตอนโจรไปโลกลุกก็จะได้เห็นแสงมืดๆหม่นๆ หนังก็จะเล่าความรู้สึกของโจรผ่านแสงครับ เพราะว่าโจรรู้สึกเสียใจกับการจากไปของลุก แล้วก็ตอนโจรไปโลกแลรี่ โลกนั้นก็สว่างจนแสบตาอะไรประมาณนี้ครับ มันก็แสดงถึงความรู้สึกของโจรครับ หนังเรื่องนี้งานภาพเลยเป็นงานศิลปะที่ทำให้คนเสพศิลปะมาเสพศิลปะจากงานภาพได้ครับ และหนังเรื่องนี้ก็เล่า flashback ได้อย่างชาญฉลาดและมีชั้นเชิงมากๆครับ ถ้าเกิดคุณดูวิธีเล่าตอน flashback ในซีนแกลเลอรี่นะโอ้โห คุณจะเข้าใจผมว่า flashback ที่โคตรครีเอทีฟมันเป็นแบบไหนครับ และการเล่าเรื่องปูมหลัง แม่งโอ้โหเล่าได้อย่างเห็นภาพมากๆ ถ้าเป็นหนังที่เขาไม่มีหัวศิลป์ในการเล่าเรื่องอะเวลาเขาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้เขาจะตัด flashback ไปให้เราดูแบบทื่อๆ แต่เรื่องนี้ใช้การเล่าเรื่องแทนแล้วก็ใช้ซีนแกลเลอรี่เล่าแทนโอ้โหแม่งยอดเยี่ยมเลยครับ ถึง Eternity หนังมันจะเป็นหนังตลกดูง่ายๆ แต่การเล่าอ่ะมันมีชั้นเชิงในทางของมันครับ มันเลยไม่ดูถูกคนดู และผมก็หวังว่าจะมีเด็กฟิล์มที่ไปดูหนังเรื่อง Eternity มาแล้ว ขโมยวิธีการเล่าเรื่องของหนัง Eternity มา แล้วก็เอามาเล่าเป็นหนังตลกไทยที่ไม่ดูถูกมันสมองคนครับ ถ้ามีผมจะดีใจมากๆครับ ส่วนสกอร์หนังใส่มาค่อนข้างน้อยครับสำหรับหนัง Rom Com ปกติหนัง Rom Com มันจะใส่สกอร์มาเยอะกว่านี้ พวกซีนดราม่าบางซีนโอ้โหไม่เงียบกริบเลย แต่เงียบกริบนะ ซีนนั้นผมร้องไห้เป็นเด็กเลยครับ ทั้งทั้งที่ sound score ดราม่าไม่มีเลย ถ้าเป็นหนังที่ดูถูกคนดูอะ ซีนดราม่านิดๆหน่อยๆ มันก็จะใส่สกอร์มาคลอตลอดเลย เพราะว่าคนเล่าแม่งกลัวว่าเราไม่รู้ว่านั่นคือซีนดราม่า มันเลยพยายามโยนเสียงเข้าไปในหัวคุณครับ แต่ Eternity เขามั่นใจในการเล่า มั่นใจในการแสดงของนักแสดงครับ สกอร์บางซีนก็ไม่ต้องมี คนก็รู้ว่านี่ซีนดราม่าครับ และเรื่องนี้ใส่สกอร์มาได้อย่างถูกจังหวะด้วยครับ มาถูกที่ถูกเวลา มาเลยทำให้ผมรู้สึกพอดีไม่ยัด sound ครับ แต่ปัญหาของหนังเรื่องนี้ที่ส่วนตัวกับผมมาก ๆ เลยคือ ด้วยความที่ผมเป็นด้อม เอ ยี่สิบสี่ เนาะหนังค่ายนี้มันจะมีความท้าทายการดูของผมเสมอ แต่กับ Eternity มันท้าทายน้อยไปหน่อยครับ หรือว่าหนังมันดูง่ายไปหน่อยไม่สมกับเป็น เอ ยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ ผมเลยต้องหักคะแนนนิดหน่อยครับ ปีนี้ผมดูหนังของ เอ ยี่สิบสี่ ตามลำดับก็จะมีเรื่อง Baby Girl Heretic Bring Her Back Materialist Sorry Baby The Smashing Machine Warfare ทุกเรื่องมันท้าทายการดูหนังของผมหมดเลยครับ และผมทุกเรื่องผมให้คะแนนมากกว่า Eternity เพราะว่ามันท้าทายนั่นแหละครับ หนังที่คล้ายๆกันอย่าง Materialist หนังมันจะมีความช้าๆ นุ่มลึก เต็มไปด้วย subtext ตัวละครก็มีมิติ แต่ใน Eternity มันดูง่ายสุดๆเลยครับ คือหนังมันจะไม่ได้มีมิติลึกซึ้งเหมือนกับเรื่องอื่นๆของ เอ ทเวนตี้โฟร์ ความสนุกในการค้นหามันเลยน้อยลง ก็เลยอาจจะถูกหักคะแนนในจุดนี้ครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะครับ แต่บอกได้เลยครับว่าถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ Eternity เป็นเบอร์หนึ่งครับ ส่วนเรื่องของตัวละครและการแสดงตัวละครแต่ละตัวในหนังเรื่องนี้โดยความที่มันเป็นหนังง่ายเนาะ ดังนั้นมิติของของตัวละครมันจะไม่ได้ลึกมากเหมือนกับ Materialist Sorry Baby หรือ The Smashing Machine แต่การแสดงของ Eternity มันโอ้ทำผมอินจนต้องเอาใจตัวเองลงไปเล่นนะครับ โดยเฉพาะการแสดงของ Beth หรือ Elizabeth Olsen โอ้โห ทุกสีหน้าทุกอากัปกิริยาทุกการขยับตัวขยับใบหน้า มันทำให้ผมเข้าใจถึงความรู้สึกตัวละครโจร ถึงมิติตัวละครจะเรียบง่าย แสดงเรียบง่าย รู้สึกยังไงก็แสดงออกค่อนข้างจะชัดเจน แต่เป็นเรียบง่ายที่ทรงพลัง ผมเลยชอบการแสดงของเบธที่สุดครับ สรุปถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบดูหนัง Rom Com ง่ายๆ เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการหนังที่ท้าทายตามสไตล์ เอ ทเวนตี้โฟร์ คุณจะรู้สึกว่ามันท้าทายน้อยไปหน่อยเหมือนกับผมครับ แต่จะรู้สึกจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับ Eternity ผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปด คะแนนครับ เล่าหนัง Rom Com ได้อย่างมีชั้นเชิง เล่าเรื่องด้วยสีได้ดี แต่บทขาดมิติลึกซึ้งฉบับ เอ ทเวนตี้โฟร์ หนังเลยน่าค้นหาน้อยลงผมเลยให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ คุณดู Eternity มาหรือยังครับ ถ้าเกิดคุณดูมาแล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไง ส่วนคนที่อยากจะรู้เรื่องว่าสีในหนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องยังไงก็รอฟังคลิปถัดไปได้เลยครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห เล่าเล่าหนัง Rom Com ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ